สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ ก่อนที่เราจะเริ่มดำเนินการศึกชิงแชมป์โลกของสหพันธ์มวยโลกในวันนี้ เราจะได้ท่านผู้ชมทั่วประเทศ ได้ชมแซมซั่น อีลิทยิมลงจากหลังช้างเพื่อมาขึ้นเวทีก่อนครับ ภาพตัดไปเลยครับ
ที่คนของข้าร่ำลือ นี่คือแชมป์โลก แซมซั่น
ขณะนี้ช้างได้พาแซมซั่นอีลิทยิม เดินทางมาขึ้นสู่เวทีแล้ว เพื่อให้สมกับที่ชาวจังหวัดลำปางได้จัดงานนี้ให้เป็นงานช้างจริงๆวันนี้ก็มีช้างจริงๆมาให้ดูด้วย อีกสักครู่จะได้ชมผู้ท้าชิงเนเน่ ลงจากม้านะครับ ฝ่ายแชมป์โลกนี่ขี่ช้างเนเน่ก็มาม้า ผู้ท้าชิงเชิญนะครับเชิญลงจากม้าเลยผู้ท้าชิง เนเน่วูยานี่ครับเชิญนะครับ แซมซั่นกำลังจะขึ้นสู่เวทีแล้ว แล้วก็จะติดตามมาด้วย ขบวนม้า ของผู้ท้าชิง คือเนเน่วูยานี่แห่งแอฟริกา แซมซั่นวันนี้มาในชุดหรูหราทีเดียวครับ มีความมั่นใจมากนี่เนเน่ก็เดินตามมาแล้วลงจากม้าเดินตามมาเลย ขณะนี้แซมซั่นขึ้นสู่เวทีนะครับขอเชิญพี่น้องชาวจังหวัดลำปางได้ปรบมือให้กำลังใจแก่แซมซั่นครับ และติดตามด้วยเนเน่วูยานี่แห่งแอฟริกา แต่ขณะนี้ภายในสนามสายฝนก็ได้คลายไม่ตรงแล้วอากาศสดชื่นแจ่มใสดีมาก ผิดกับเมื่อสักครู่นี้ตกกันเป็นอย่างมากทีเดียว ผู้ท้าชิงก็ขึ้นเวทีตามมาแล้วครับ นี่คือผู้ท้าชิงของแซมซั่น เนเน่บูยานี่ เรียนประธานบริการจัดการแข่งขัน นายบุญเท่งทองสวัสดิ์ การแข่งขันมวยคู่ต่อไปนี้
ท่านผู้ชมครับก็รายละเอียดต่างๆนะครับก็ผ่านพ้นไปแล้วพิธีต่างๆนักมวยไทยวันนี้ก็ป้องกันแชมป์เป็นครั้งที่ 4 ของสหพันธ์มวยโลก น้ำหนัก 114 นะครับคือแซมซั่นอีลิกยิมชื่อจริงว่าสมบูรณ์พานตาศรีเกิดวันที่ 11 ปี 2515 นะครับ ที่กิ่งอำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ด ค่าตัวในชกมวยไทยสูงสุดครั้งล่าสุดก็ชกกับหลังสวนพายุทธภูมินะครับ 270,000 บาท เกียรติประวัติก็เป็นแชมป์มวยไทยในรุ่นจูเนียร์แบนตัมเวทของ ได้ดำเนินและก็ลุมพินีนักมวยยอดเยี่ยมของสมาคมผู้สื่อข่าวกีฬา ปี 2534 สถิติการชกของแซมซั่นอีก 7 ครั้งนะครับก็ชนะน็อกมา 6 ครั้งชนะคะแนนเพียง 1 ครั้ง ครั้งนี้ก็เป็นการป้องกันแชมป์โลกครั้งที่ 4 ที่จังหวัดลำปางขณะนี้ช่อง7สีถ่ายทอดสด ร่วมกับบริษัท SS Professional 88 จำกัด บริษัทในเครือหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจนะครับที่ สนามมวยชั่วคราวสนามกีฬากลางจังหวัดลำปางก่อนหน้าการชก 20 นาทีฝนก็เทลงมาอย่างหนักนะครับ ทั้งเวทีแล้วก็ภายในสนามนี่จึงนองด้วยน้ำเต็มๆเลยทีเดียวแต่ว่าแฟนมวยก็ไม่ได้ย่อท้อนะครับดูกันอย่างเหนียวแน่นเลยทีเดียว ประวัติของผู้ท้าชิงรายนี้ก็คือเจ้าดำปืนนะครับเนเน่วูยานี่ เป็นชาวแอฟริกาใต้อันดับ 4 ของสหพันธ์มวยโลก ปัจจุบันนี้อายุ 27 สถิติการชกนี่ทั้งสิ้นนะครับ 45 ครั้ง ชนะคะแนน 20 ครั้งชนะน็อก 20 ครั้งแพ้ 4 ครั้งมีเสมอ 1 ครั้งสรุปแล้วนี่ของเราชกแค่ 7 ครั้ง ทางผู้ท้าชิงนี่ชกมาถึง 45 ครั้งนะครับ นับว่า เป็นมวยที่กระดูกชิ้นใหญ่เหมือนกันแล้วก็วันนี้ทางสดจิรดานะครับ มาร่วมให้คำบรรยายด้วยก็อยากจะให้แฟนๆได้พบกับสดจิรดาหน่อยนะครับ
ครับ สวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับเริ่มแล้วนะครับยกที่หนึ่งแซมซั่น หรือว่า นักมวยมหาชนนะครับแซมซั่นอีลิกยิม ประเภท fighter นะครับ มวยที่ชกถูกใจแฟนๆเพราะว่าประเภทเดินหน้าลูกเดียว ทะเลาะไม่เลิกนะครับ วันนี้มาเจอกับ รองแชมป์ชาวแอฟริกานะครับ อูยานี่ เล่นขวาลำตัวของแซมซั่นไปหมัดหนึ่งแซมซั่นเดินเบียดเข้าไปอีกโดน 1-2 ของอูยานี่เข้าไปอีก เทรนเนอร์คู่ใจนะครับสองคนทั้งพรสวรรค์แล้วก็ทางพยัคฆ์บอกว่ายกต้นๆนี่ต้องคุมเชิงก่อน ถ้าอูยานี่นี่ มีช่องโหว่เมื่อไหร่นี่โดนอัดทันทีนะครับ วันนี้ขึ้นช้างด้วยนะครับ ทางแซมซั่นอิลิกยิม ยังไม่เดินนะครับยังไม่เดิน วันนี้สดจิรดานะครับมาร่วมให้ข้อคิดด้วยนะครับคุณสดครับชอบมวยถอยหรือว่าชอบมวยบุกครับมวยอย่างนี้ครับ
ครับมวยอย่างนี้ผมไม่ชอบต่อยเท่าไหร่นะเพราะเป็นมวยฝีมือ แล้วก็มี basic สากลนี่ดีมากนะ มีแย็บซ้ายที่อันตรายนะ แล้วก็หมัดขวาฮุกขวาอัปเปอร์คัตขวาใช้ได้เลยครับ
ตอนนี้ทางแม่แซมซั่นโดนไปหลายหมัดเหมือนกันนะครับ อูยานี่นี่ไม่กลัวนะครับไม่กลัวแซมซั่นอีสาน แซมซั่นเดินเบียดเข้าไปอีก โดนซ้ายไปหมัดหนึ่งแซมซั่นเดินอัดเข้าไปอีก แซมซั่นเดินทะเลาะไม่เลิกนะครับ แซมซั่นหุกขวาหมัดหนึ่ง พยายาม เน้นๆนะครับยังไม่เน้นแซมซั่นเดินเบียดเข้าไปอีกโดนฮุกซ้ายของเน่ๆมาชกอย่างนี้มาถ้าโดนจังๆนี่ยังไม่โดนเต็มหมัดนะครับ แซมซั่นเดินบี้เข้าไปอีก เน่ๆต่อยขวาลำตัวมา เวทียังลื่นนะครับเวทียังลื่น เพราะว่าฝนตกก่อนหน้าได้ทราบแล้วนะครับว่าตกมาหนักมากเลยทีเดียว เน่ๆออกหลายหมัดเหมือนกันนะครับแต่ยังหยุดของเราไม่ได้แซมซั่นเดินปลาเข้าไปอีก ไล่แบบมีเชิงนะครับหมดยกที่หนึ่ง ผ่านไปยกแล้วนะครับตอนนี้มาชมยกที่สองแล้วก็มาสักครู่นะครับลูกของหม่อมเหยินนะครับก็เดินถือป้ายบอกยกที่สองปรากฏอารมณ์กลางเวทีซึ่งนำมาโดยคุณบุญเลี้ยงอดุลฤทธิกุลนะครับแห่งดาราวิลล่าคาเฟ่นะครับเป็นผู้นำ มาชมยกที่สองต่อ สั้นเดินปากโดนขวาของเน่ๆไปหมัดหนึ่ง สั้นพยายามเน้นนะครับ พี่เลี้ยงบอกให้เน้นลำตัวทั้งพรสวรรค์แล้วก็พยัคฆ์ สั้นเดินทะเลาะเข้าไปอีก เป็นมวยประเภทชกถูกใจแฟนนะครับร้อนแรงแล้วก็เดินหน้าลูกเดียว ทะเลาะไม่เลิกถึงดีกามายังหลบหมัดของเนเน่อยู่ มาพี่เลี้ยงของเนเน่นี่ สอนเสียงดังดีเหมือนกันนะครับ แซมสันเดินเบียดเข้าไปอีก สันยิงซ้ายลำตัวหมัดหนึ่งพยายามเน้นที่ลำตัวเป้าใหญ่ก่อนนะครับ เนเน่พยายามใช้ความเร็วนะครับประสบการณ์เยอะ45ครั้งนะครับของเรา7ครั้ง ครั้งนี้เป็นการป้องกันแชมป์ครั้งที่4แซมสันเดิน พยายามเล่นลำตัวสลับหน้านะครับ เนเน่ต่อย1 2 3เข้ามา แซมสันเดินต่อไปอีก มาโดนขวาแซมสันโต้ซ้ายหมัดหนึ่ง แซมสันพยายาม จะเก็บให้รวดเร็วนะครับแซมสันเดินเบียดเข้าไปอีก การ์ดไม่ตกนะครับ เนเน่ก็มีประสบการณ์เยอะเหลือเกิน ชำนาญเวทีนะครับ เบสิกการชกใช้ได้ สั้นยิงซ้ายลำตัวมาแต่ว่าเวทีลื่น สั้นเดินอัดเข้าไปอีก เน้นลำตัวไปหมัดหนึ่ง เนต่อย1-2มา แต่น้ำหนักหมัดของเนเน่นะครับมาโดนซ้ายของแซมสัน เนเน่ออกอาการแล้วนะครับแซมสันยิงซ้ายเข้าหน้าฮุกขวาเข้าหน้าและลำตัวอีกหมัดหนึ่งโดนไป3หมัด สั้นเดินปลาเข้าอีกมาแต่ว่าตาของเราก็แดงก่ำไปแล้วเหมือนกันนะครับโดนซ้ายอีกหมัดหนึ่งเนเน่ เนเน่แลกไม่ได้นะครับ เพิ่งรู้รถของแซมสันอีสาน วิ่งวันละ20 กิโลนะครับ ไม่มีเหนื่อยไม่มีหมด 1-2 เข้าหน้าลำตัวของเนเน่ นี่เป็นแค่ยก2นะครับแซมสันต่อยไปเรื่อยนะครับ ต่อยย้ำ เนเน่ต่อยขวาไปอีก ต่อยให้จุกให้งอก่อนนะครับโดนซ้ายเข้าหน้าอีกหมัดหนึ่งเนเน่ เนเน่ต่อยฮุกซ้ายลำตัว สั้นดันเข้าไปอีก สั้นเดินตลอดนะครับนี่เป็นเพียงแค่ยก2เนเน่ เริ่มจะให้ใจยาวแล้วนะครับแซมสันเบียดติดเข้าไปอีก มาแต่เวทีนี้เป็นอุปสรรคเหมือนกันหมดยกที่2ตอนนี้มาดูภาพช้านะครับในยกที่2เนเน่เริ่มจะออกอาการมาชมต่อนะครับยกที่3การถ่ายทอดสดในวันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณทางตำรวจทางหลวงนะครับที่ได้นำคณะการถ่ายทอดของเรามาถึงที่เขลางนครลำปางโดยสวัสดิภาพนะครับ แล้วก็ขากลับก็จะนำกลับ เหมือนเช่นเคยนะครับต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ มาชมยกที่3ต่อ แซมสันเดินเน้นเข้าไปอีก แซมสันไม่กอดแล้วนะครับพยายามติดไปเรื่อย ต่อยแบบสะสมนะครับสะสมทรัพย์ไปตลอด ถ้าได้จังหวะเมื่อไหร่นี่ขึ้นบนทันทีแต่ว่าแซมสันระหว่างเข้ามุมบนเหมือนกันนะครับ บนให้กับพี่เลี้ยงฟังว่าแหมจังหวะจะทำได้สวยๆในเวทีกลับลื่นนะครับพลาดโอกาสทองยิงซ้ายเข้าลำตัวของเนเน่ แซมสันเล่นบนอีก เนเน่ต้องตีกันเชียงถอยแล้วนะครับแซมสันเดินย้ำอีก สั้นเดินติดขึ้นอีกการ์ดไม่ตกนะครับ ยิงซ้ายเข้าหน้าของเนเน่ ของเราทะเลาะไม่เลิกไม่ต้องห่วงนะครับกำลังเหลือเฟือ สั้นหุกขวาตัดลำตัวยิงซ้ายลำตัวต่อยแบบสะสมไปเรื่อยเนเน่ต้องออกห่างนะครับสั้นเดินเบียดขึ้นอีกสั้นแยบขวาเข้าหน้า การ์ดไม่ตกนะครับ กำลังไม่ต้องพูดถึงนะครับ12ยกสบาย เพราะว่าเก็บเนื้อเก็บตัวบำรุงตัวดีเหลือเกินนะครับแซมสัน อยู่ในโอวาทตลอด สั้นยิงซ้ายลำตัวอีก หุกขวาตัดลำตัวไว้ พยายามเน้นเป้าใหญ่ก่อนนะครับเนเน่โดนเข้าไปนี่ ออกอาการ ไม่ดีแล้วเหมือนกันนะครับ โดนหุกขวาตัดลำตัวอีก เนเน่เริ่มเป่าปากแล้วนะครับ สั้นไม่ผลีผลามนะครับพยายามเน้น ฮุกขวาตัดลำตัว เน้นไปเรื่อยย้ำซ้ายเข้าหน้าของเนเน่ เนเน่ต้องถอยห่าง เนเน่ต่อย 1-2 มาสั้นตามต่อยซ้ายเข้าอีกฮุกขวาเข้าหน้าฮุกขวาลำตัวฮุกขวาบนอีก เนเน่ต่อยขวาโดนหน้าสั้นสั้นฮุกขวาเข้าหน้าของเนเน่ สั้นเดินเบียดเข้าไปอีกติดเร็วนะครับเนเน่ต่อยขวาโดนหน้าไม่บัดนึง สั้นการ์ดไม่ตกนะครับ เนเน่ต่อย 1-2 สั้นฮุกขวาโดนหน้าของเนเน่ สั้นย้ำเข้าหน้าอีก เนเน่โดนซ้ายหมัดนี้ ออกอาการเด้อสั้นต่อยซ้ายเข้าลำตัว มาเนเน่ยังทนไหวนะครับ สั้นพยายามเน้นล่างอีก แต่ว่าเบสิกของเนเน่นี่ชาวแอฟริกานะครับไม่ใช่ธรรมดาอยู่อันดับ4นะครับชกมา45ครั้ง สั้นเดินต้อนเข้าไปอีก สั้นขวาเปิดเข้าไปก่อนตามซ้ายอีกหมัดหนึ่ง เนเน่เริ่มหายใจยาวแล้ว สั้นต่อยขวาโดนหน้าของเนเน่ มาดูภาพช้าๆนะครับในยกที่3เนเน่นี่โดนเข้าไปเริ่มจะออกอาการแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่เบื่อยานะครับมาถึงยกที่4วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณกำพลชาติธรรมรักษ์นะครับจากเกนายรอสโซคุณเฉลียวอยุธยาจากเครื่องดื่มกระทิงแดงคุณมานะหรินทรานนท์จาก 3K แบตเตอรี่ธนาเอ็นเตอร์เทนเมนต์นะครับเท้าช้างเคนจิโยมตราสิงห์ทองที่ให้การสนับสนุนวันนี้นะครับ มาชมยกที่4ตาขวาปิดแล้วนะครับเนเน่ วันนี้ทางแม่โขงซูพิเลียนะครับก็สนับสนุน แชมป์โลกเหมือนกันเหมือนกับแอนตาซิน ตาขวาปิดแล้วนะครับเนเน่ โอ้โหโดนซ้ายเข้าคางหล่นไม่ลงนะโดนซ้ายลำตัวอีก สั้นจะเผด็จศึกแล้วนะครับมาเสียหลักลื่นไส้อีกนะครับ มาเวทีนี่เป็นอุปสรรคจริงๆ เพราะว่าฝนตกมาน้ำท่วมเวทีเจิงนองไปหมดนะครับ ตาขวาบวมแล้วนะครับ ตะเกียงขวาเริ่มจะปิดแล้วนะครับทางเนเน่ แต่หัวใจยังทรหด แซมซั่นพยายามเน้นและเลือกนะครับเลือก แซมซั่นนี่เป็นมวยยิ่งปลายยิ่งแรงนะครับ ต้นๆไม่เท่าไหร่ แต่ว่ายิ่งชกแล้วนี่เหงื่อยิ่งออกนี่เหมือนกับดีเซลเหมือนกัน ประเภทตีนปลายแรงนะครับ แซมซั่นเดินเบียดติดเข้าอีก ยิงขวาลำตัวหมัดนึง แม่เนเน่ออกเร็วนะครับแต่น้ำหนักหมัดหยุดของเราไม่ได้นะครับ ต่อยเยอะเหมือนกันเนเน่แต่หวังผลไม่ได้ แซมซั่นเดินปราดเข้าไปอีก ติดไปเรื่อยนะครับยิงซ้ายเข้าลำตัวของเนเน่ยิงลำตัวอีกหมัดหนึ่งสองหมัดสามหมัดแล้วนะครับเข้าหน้าหล่นไม่หล่น ฮุกขวาอีก เน้นที่เก่าเนเน่ต้องถอยห่างแล้วนะครับโดนไปสี่หมัดแล้ว ฮุกขวาอีก ยิงซ้ายเข้าลำตัว เนเน่ปิดแล้วนะครับ ออกอาการเจแล้วนะครับ เนเน่ต่อยขวามาเหมือนกันโดนฮุกขวาอีก โดนขวาอีกหมัดหนึ่ง ตะเกียงด้านขวาปิดแล้วนะครับเนเน่ ต่อยขวาสวนมาหมัดหนึ่งสั้นยิงซ้ายเข้าลำตัวยังไม่งอนะครับ สั้นติดไปอีก โอ้โหจ้วงขวาหมัดนี้ ทำท่างอเลยนะครับยิงขวาอีกฮุกขวาลำตัวซ้ายลำตัว มาเนเน่นี่ทำท่าหล่นนะครับไม่หล่น มีก๊อกสองขึ้นมาอีกสั้นติดไปอีก สั้นยิงซ้ายลำตัว1 2 3ก็อีกหล่นไม่หล่นหล่นไม่หล่นยังนะครับ เนเน่ต่อยห่างไปอีก สั้นเดินติดอีกสั้นยิงซ้ายเข้าหน้าเลือกนะครับ ฮุกขวาอีก เน่สวนเหมือนกันแต่ว่าต้องปิดนะครับ โดนลำตัวนี่ออกอาการแล้วนะครับทางเนเน่ ปิดแล้วสั้นเลือกแล้วเน้นแล้วฮุกซ้ายลำตัว หล่นไม่หล่น สั้นยิงซ้ายลำตัวอีกหมดยกที่สี่ ท่านผู้ชมครับมาชมภาพช้าในยกที่4นะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณทางรุ่งเรืองทัวร์นะครับ ก็รับจัด นำเที่ยวทั้งในและก็ต่างประเทศนะครับที่พาคณะกรรมการของสนามมวยเวทีลุมพินีมาถึงลำปางมาถึง ยกที่5นะครับยกนี้ สั้นเดินย้ำเข้าอีก เน่ปิดแล้วนะครับ ยังเอาตัวรอดได้ สั้นเดินเบียดเข้าไปฮุกขวาไปอีกหมัดหนึ่ง เน่ทำท่า จะไม่เอาแล้วเหมือนกัน มาพี่เลี้ยงตะโกนเลยนะครับว่าทำไมถึงไม่สู้นะครับพี่เลี้ยงชาวแอฟริกานะครับ มาแซมสันนี่กำลังเหลือเฟือจริงๆนะครับเน้นลำตัวอีกหมัดหนึ่ง ยิงซ้ายลำตัวอีก เนี่ยทนไหวหรือเปล่าโดนซ้ายอีกหมัดหนึ่งเน้นเลือกเลยนะครับ ไหวไม่ไหวนะครับยังหัวใจนี่ทรหดไม่ต้องห่วง ยังไม่เก็บฉากนะครับ แซมสันเดินเบียดเข้าไปอีก สั้นเดินติดเข้าไปยิงซ้ายลำตัว เนี่ยวิ่งแล้วนะครับมาของเราไม่พลิกผามนะครับต้องระวังเหมือนกันยิงซ้ายลำตัว ฮุกขวาบนอีกเน้นลำตัวอีกหมัดหนึ่งฮุกขวาอีกต่อยซ้ายลำตัว สั้นติดอีก เน่ๆพยายามจะออกฝีมือเหมือนกันนะครับชาวแอฟริกานี่แต่ว่าออกไม่ได้แซมสันเบียดติดตลอด ประเภทถึงดีกาทะเลาะไม่เลิกนะครับ ทั้งขวาทั้งซ้ายยิงซ้ายเข้าลำตัวอีก เน่ๆตอนนี้ตีกันเชียงถอยมาขวาหมัดนี้คล่อมไปนะครับ แต่ว่ากลางเวทีนี่ ยังลื่นเหมือนเดิมนะครับ เน่ๆต้องถอยห่างมานี่นะครับ พัฒนาในการชกพลิกมารัวเป็น10แล้วนะครับตอนนี้มาเน่ๆรอดไปได้นะครับ สั้นเดินตามอีก สั้นเดินเบียดมาขวาหมัดนี้เน่ๆออกห่างอีก ต้องเอาตัวรอดให้ได้นะครับ เน่เน่วูยานี่ สั้นเดินติดอีกเน่ๆต่อยขวามา จะเข้าแรกเหมือนกัน สั้นฮุกขวาอีกหมัดหนึ่ง เล่นลำตัวอีก หันมาต่อย1 2 3เน่ๆต้องถอยห่าง สั้นเดินติดอีก สั้นเดินต้อนทุกยกขวาเสือไปก่อนยิงซ้ายเข้าไปอีกหมัดหนึ่งขวาเข้า1 2ฮุกขวาอีกต่อยซ้ายลำตัวกองแล้วนะครับเน่ๆลูกนี้ทนไม่ไหว งอขี้กล้องไปแล้ว มองพี่เลี้ยง พี่เลี้ยงไม่โบกผ้าแล้วนะครับไม่สู้และ10ไปแล้วนะครับ10ไปแล้วในยกที่5นี่แหละครับ ตอนนี้ต้องขอเรียนเชิญสสนายไพโรจน์โลสุนทรนะครับขึ้นคาดเข็มขัดให้กับทางแซมสันอิลิยิมด้วยนะครับ แล้วก็ท่านผู้ราชการจังหวัดลำปางด้วยนะครับ วันนี้ชกได้เฉียบขาดเลยนะครับ เรียกว่าเน้นลำตัวเป็นเป้าใหญ่นะครับแล้วก็มาได้ผลในยกที่ 5 ช่วงจนกระทั่งทางเนเน่วูยานี่นะครับรองแชมป์อันดับ 4 ชาวแอฟริกานะครับ ถึงกับงอขี้กองแล้วก็กองลงไปเลยนี่นะครับบรรยากาศภายใน สนาม กีฬากลางจังหวัดลำปางนะครับถึงฝนฟ้าตกก่อนหน้ามาประมาณ 20 นาทีนะครับก่อนหน้า 20 นาที เดี๋ยวแฟนๆก็ยัง นี่นะครับมาดูภาพช้าๆอีกครั้งหนึ่ง2 นาที 58 วินาทีนะครับของยกที่ 5 ซึ่ง มาดูภาพช้านะครับก่อนที่ทาง เนเน่วูยานี่นะครับจะเอวังลงไปนะครับ โดน ขวาค้ำๆหน้าไม่เท่าไหร่นะครับเป็นโรคท้องบางเหมือนกัน หัวใจไม่ด้านพอนะครับหล่นเลยนะครับหมัดนี้หล่นไปเลยเนเน่วูยานี่ มาดูอีกมุมนะครับ ยก 5 นะครับ2 นาที 58 วินาทีใหญ่ช้อยเก็บฉากไปเลยหมัดนี้แหละครับทานไม่อยู่ทานไม่ไหวเลย สั้นย้ำไปเรื่อยนะครับ ซึ่งวันนี้ช่อง7สีถ่ายทอดสด ผ่านดาวเทียมนะครับร่วมกับบริษัท SS Professional 88 จำกัดบริษัทในเครือหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจนะครับจากสนามกีฬากลางจังหวัดลำปางนะครับนี่แหละครับโฉมหน้าของ แชมป์โลก ของสหพันธ์มวยโลกนะครับในรุ่นจูเนียร์แบนตัมเวท ป้องกันแชมป์โลกอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่ 4 ครั้งนี้ชกเป็นครั้งที่ 8 นะครับ เนเน่วูยานี่นี่ผู้ท้าชิงวันนี้ชกมาถึง 45 ครั้งนะครับแต่ว่าทานแรง ช้างของทางแซมซั่นไม่ไหวนะครับ ซึ่งวันนี้ขี่ช้างมาด้วย เน้นไปเรื่อยย้ำไปเรื่อยนะครับ นี่แหละครับแชมป์โลกมหาชน ซึ่งชกไฟเตอร์ตลอดนะครับ แล้วก็ฟิตซ้อมนี่ไม่ต้องห่วงนะครับ วิ่งหนึ่งวันหนึ่งอย่างน้อยๆนะครับวิ่งนี่ 20 กิโลเมตร ซ้อมเสริมนี่เหลือเกินนะครับแซมซั่นพละกำลังจึงเหลือเฟือ วันนี้ก็ป้องกันแชมป์โลกเป็นครั้งที่ 4 ไว้ได้อย่างสวยสดงดงามนะครับที่สนามกีฬากลางจังหวัดลำปางวันนี้